มขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม เจ เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสมโอทีโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอบคุณสยามคูโบต้าครับสี่สิบห้าปีสยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามเกมเริ่มเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับเดินขยับเข้าไป มาดูว่านิวเคลียร์เบียดเตี้ยล่ำกว่าต้องลงทุนแล้วครับขยับเข้าไปนี่มีแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหสายลมเองก็ตั้งรับดีนะครับแต่ว่าจังหวะนี้มาโดนจับแล้วก็เกี่ยวเททิ้งลงไปนะครับเริ่มจะโมโหนะครับเบียดมาดูนะครับวงในล็อกได้เอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับสายลมพอตีได้นี่แฟนมวยนี่ถ้าลองนี่โอ้โหเฮกันสนั่นครับ
ตัวใหญ่ตีตัวเล็กพยายามป้ายหน้าครับชิงเสียบก่อนจังหวะนี้ครับแทงขวาไปอ้าวตีคืน พยายามนี่ครับล็อกไว้แน่นเลยครับ โดนตีซ้ายมาครับสายลม เดินเข้าไปครับเบียดเข้าไปแข้งขวานำครับ ดักแทงขวาเอาเลยนะครับนิวเคลียร์ครับแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ครับขวางเอาไว้
อ่าเดี๋ยวต้องดูครับ อ่าเครื่องชักเริ่มติดแล้วครับน้ำเงินสายลมอ่าวงใน กรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนกลางเวทีครับกลางยกสามครับตอนนี้ขยับเปิดเกมเข้าไปไม่สนแล้วครับสายลมนี่ครับจับได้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 แต่ยังตีไม่ได้นี่สิครับ
โอ้โหดูว่านิวเคลียร์เองจังหวะล็อกก็ล็อกเหนียวนะครับแล้วก็คอยไล่แขนเอาไว้ด้วยขวางเอาไว้ดูนะครับเริ่มจะเร่งเกมแล้วสายลมเบียดเข้าไปยาวว่าไม่สนแล้วครับดูตัวเล็กนะครับแต่ว่าขึ้นในโอ้โห จะหักเข่านะครับจะมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับสายลมเอาต้องเร่งเกมแล้วนะครับไปช้าไม่ได้แล้วต้องอาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไปเรื่อยครับ
เนี่ยแต่พอเข้าไปครับดูครับ แทงได้ทีแทงได้สองทีครับ เข้าไปจะตีครับแหมดูอึดอัดเหลือเกินครับแกมีลูกบิดลูกเทครับนิวเคลียร์ครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาครับดักเอาไว้ก่อนเน้นไปที่ลำตัวครับแทงครับดักเสียบขวาคิดก่อนทำก่อนนะครับนิวเคลียร์
อ้าวอ้าวอ้าวแม่เดี๋ยวต้องดูครับ อ่าเรียกว่าคู่แรกคู่เปิดหัวนี่ อ่าไม่ค่อยเห็นนะครับที่แบบม้วนเดียวแม่จะมีพลิกหลายตลบให้แฟนๆได้ลุ้นได้เชียร์กันตลอดครับตอนนี้เครื่องชักเริ่มติดแล้วครับสายลมแม่ได้เปรียบรูปร่างด้วยได้เปรียบรูปร่างอ่ะเริ่มจะคล้องได้อืมยังตีไม่ถนัดครับ
นี่แหละครับปัญหาตรงที่ว่าพอปล้ำได้นี่จะโดนลูกขวางลูกกดนะครับของนิวเคลียร์ดูว่าวงในนั้นแข็งแรงเหลือเกินดูสายลมเองก็ได้ใหญ่นะครับพยายามจะเบียดแต่พอเข้าในมันยังตีไม่ได้เป็นนิวเคลียร์ที่อาศัยความแข็งแรงนะครับคอยกดแล้วก็แทงสู้อยู่ตลอดน่าจะเป็นงานหนักแล้วนะครับตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
หนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกมวยมันสนั่นเมืองของเรา ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ คุณจิ้นเจเจครับ คุณจิ้นเจเจมีรางวัลเพิ่มเติมมาให้ครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาท ศอกกลับ สองหมื่น บาท เข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางนี่อย่างละ สามหมื่น บาทเลยครับ สนับสนุนโดย เจเจ ปอซาวน่า พร้อมด้วย เจเจ ปอไก่ชน ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับอ่าค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่น ขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
โอ้โหพยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับสายลมทีมงานนี่บอกให้เดินให้ชนไปเรื่อยแต่พอเข้าในนี่โดนลูกขวางดูความแข็งแรงนะครับขวางอยู่มวยเข่านะครับแต่วันนี้มาโดนมวยตัวเล็กกว่าที่ขวางอยู่เลยครับเอามาดูกันเวลายังเหลือนะครับให้กับสายลมนี่ได้ลุ้นน่าจะมีอาวุธที่หลากหลายมากกว่านี้นะครับหมัดศอกก็ต้องมาแล้วครับโอ้ดูว่านิวเคลียร์นี่ชกสบายๆเลยครับดูครับบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปทำท่าจะลุกช้าแล้วครับ
อย่างที่พี่อาลีเรียนแล้วครับ หมัดศอกต้องมาแล้วครับชั่วโมงนี้ครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมครับถ้ามาหน้าเดิมแผนเดิมนี่โอ้โหดูว่าจะกินนิวเคลียร์ยากครับศอกงัดไปครับ ระยะประชิดใกล้ๆเดินเข้ามาครับสายลม เนี่ยเดินเข้ามาก็โดนขวางเอาไว้ครับแล้วดูครับ ตีไม่ได้ครับ
อือหืออ่ะนี่ครับ ว่า มาเป็นฝ่ายแดงครับเร่งแล้วครับตอนนี้มาจะโชว์โอ้ยโอ้ยนี่ครับมากรรมการยุติไปครับในยกที่สี่ครับพี่อาลี
หยุด เรียกว่าโดนเข้าไปชุดใหญ่ๆนะครับยุติการชกเลยนะครับความแข็งแรงนี่เป็นรองเห็นแล้วครับ ก็เป็นทางนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
เราดูภาพช้าครับ อือหือนี่ครับ โดนหมัดขวาเข้าไปก่อนครับ แล้วก็หักเททิ้งไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับ วันนี้แกก็พยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับ สายลม แต่ว่าด้วย ประสบการณ์แหละครับ กระดูกประสบการณ์เนี่ยครับ สิ่งสำคัญเลยครับ โอ้ วันนี้นี่ต้องยอมรับครับ ฝ่ายแดงนิวเคลียร์ โอ้ กระดูก กระดูกดีกว่าครับ อือหือแล้ว